สวัสดีครับ ทันข่าวบันเทิงมาแล้วครับ เปิดภาพล่าสุด สุนารีราชสีมา หลังเลิกสามีฝรั่ง ผอมตัวเล็กสวยเป๊ะมาก เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ก่อนหน้านี้ทางด้านสุนารีราชสีมาประกาศข่าวร้าย เลิกสามีฝรั่งตาน้ำข้าว วอลเตอร์เดราฟแล้วเป็นที่เรียบร้อย หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า เก้า ปี โดยได้ประกาศข่าวหลังจากสูญเสียพี่สาวใหญ่ของบ้าน และต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ทางด้านสุนารีราชสีมากลับมาเป็นโสด ก็ดูเหมือนว่าจะผอมสวยขึ้นกว่าเดิมมากๆ และตอนนี้สุนารีได้ไปพักใจอยู่ที่ต่างประเทศกับเพื่อนๆอีกด้วย ล่าสุดทางด้านสุนารีได้ออกมาโพสต์รูปภาพก่อนกลับประเทศไทย หลังได้เดินทางเพื่อไปพักฮีลใจ หลังจากที่เลิกกับอดีตสามี และต้องบอกเลยว่ารูปล่าสุด สุนารีผอมลง ดูตัวเล็กมากๆเลยทีเดียว งานนี้อดีตสามีมีเสียดายแน่นอน เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวใหม่ในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ทันข่าวบันเทิง ข่าวเรื่องราวของคนดัง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ